ไอ้ที่มันสิไข่ก็คือมันโค้มกันอยู่แม่นบ่ครับ
แม่นครับ มันสิจับคู่กัน
โอ้ นะครับ จับคู่กันนี่ แล้วก็มาวางไข่อยู่นี่
ครับ
ช่วงที่วางไข่มันนี่อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ช่วงที่วางไข่ตัวนี้จะเป็นตัวติดปีกแล้วประมาณ 35 มื้อขึ้นไปนะครับ
35 มื้อขึ้นไป
ครับ
ถือว่าถ้าเริ่มโค้มกันจังซี่
ถ้าเริ่มจับคู่แล้วก็แสดงว่าพร้อมที่สิไข่แล้วนะครับ
พร้อมที่สิไข่แล้วนะครับ ครับ เพิ่นจับคู่กันนะครับ ถ้าเริ่มจับคู่กันบัดใดเพิ่นก็สิโค้มกัน แล้วก็สิออกไข่ครับพี่น้องครับ
นี่นะครับ ถ้าเกิดออกมาแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
โอ้ นี่ครับพี่น้อง สดๆ เลยครับ
ครับ
โอ้ เป็นจังซั่นบ่ครับ
ครับ
โอ้ เป็นร่อนๆ ออกมาเลยเนาะ
เป็นร่อนๆ ที
ยาวๆ จังซี่เลย
ครับ
โอ้ ถ้าเฮาใส่มือมันก็สิดีแน่ บ่ให้มันหักเนาะ
แม่นครับ ไข่ก็สิออกมางาม
ไข่ก็สิออกมางาม
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวโอลูกเกษตรช่องตามรอยเกษตรมาอีกแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มตั๊กแตนปาทังก้าโมจีนครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ การขุดไข่นะครับ ขุดไข่หลังจากเลี้ยงตั๊กแตนได้ 35 วันครับพี่น้องครับ แล้วก็มาเบิ่งตั๊กแตนนะครับ 35 มื้อ เขาจับคู่ผสมพันธุ์แทงไข่กันจังใดนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปทำความรู้จักกับเจ้าของเพิ่น ตอนนี้เพิ่นอยู่ในฟาร์มครับพี่น้องครับ อยู่ในมุ้งนี่แหละครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องนะครับเด้อ เข้าไปเบิ่งข้างในนะครับ ว่าเพิ่นขุดไข่แล้วก็ตั๊กแตนเนี่ยจับคู่ผสมพันธุ์กันจังใด แทงไข่ลงไปจังใดนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ แล้วเฮาเข้าไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ หมดมุ้งเข้าไปครับพี่น้องครับ นี่ก็สิเป็นในทรายรองไข่ครับพี่น้องครับ ให้ตั๊กแตนมาไข่ครับ เดี๋ยวเราจะไปหาเจ้าของเพิ่นกำลังสิเตรียมการ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ แนะนำตัวอีกเทื่อนึงครับผม
ครับผม เอิ้นง่ายๆ ก็บ่าวเล่นะครับ
บ่าวเล่นะครับเนาะ
ครับผม
ครับ มื้อนี้เฮามาเฮ็ดหยังกันครับพี่น้องครับ
มื้อนี้ก็สิมาขุดไข่ตั๊กแตนให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ
ขุดไข่ตั๊กแตนเนาะครับเนาะ
ครับ
ขุดจากทรายนี่บ่ครับ
แม่นครับ ขุดจากทรายนี่แหละครับ
โอ้ หม่องนี้เป็นหม่องที่ตั๊กแตนมาไข่ทั้งเบิดเลยบ่ครับ
แม่นครับ เป็นหม่องที่เตรียมไว้ให้ตั๊กแตนมาไข่ใส่นะครับ
ทรายนี่ทรายหยังครับนี่
ก็ทรายธรรมชาติเฮานี่แหละครับ ทรายที่เขาใส่ก่อสร้างนี่แหละ
โอ้ ทรายก่อสร้างนี่บ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ ให้มันมาไข่ลงนี่
ครับ
โอ้ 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 ที่เป็นฮูเป็นฮูคือไข่ทั้งเบิดเลยบ่ครับ
แม่นครับ มันสิแหย่ดาก แหย่ดากแล้วก็ไข่
โอ้ แหย่ดากแล้วไข่ ไอ้ที่มันสิไข่ก็คือมันโค้มกันอยู่แม่นบ่ครับ
แม่นครับ มันสิจับคู่กัน
โอ้ นะครับ จับคู่กันนี่ แล้วก็มาวางไข่อยู่นี่
ครับ
ช่วงที่วางไข่มันนี่อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ช่วงที่วางไข่ตัวนี้จะเป็นตัวติดปีกแล้วประมาณ35มื้อขึ้นไปนะครับ
35มื้อขึ้นไป
ครับ
คือว่าถ้าเริ่มโค้มกันจังซี่
ถ้าเริ่มจับคู่แล้วก็แสดงว่าพร้อมที่สิไข่แล้วนะครับ
พร้อมที่สิไข่แล้วนะครับ ไอ้ไข่นี่เป็นไข่รุ่นแรกหรือรุ่นสองครับ
อันนี้ไข่รุ่นแรกครับ
ไข่รุ่นแรกเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
ของไอ้
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนของไอ้มุ้งนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ พี่น้องจับอยู่ข้างๆกันหลาย เอา บัดนี้เฮาสิเฮ็ดจังใดครับบัดนี้
ก็สิมาขุดไข่ให้พี่ให้น้องเบิ่งล่ะครับบัดนี้
ขุดเข้าไปในนี่เลยบ่
แม่นครับ ขุดเข้าไปในนี่เลย
เอาหยังขุดล่ะครับบัดนี้
ก็ใส่มือเฮานี่แหละครับ มือ เพราะว่าถ้าใส่เป็นพวกอุปกรณ์ เวลาสมมุติว่ามันไปถืกไข่แล้วมันสิหัก
โอ้
มันสิบ่งามไหมครับ
มันสิบ่งาม
ครับ อันนี้ก็สังเกตได้ง่ายๆ มันก็สิเป็นฮูนะครับ
ครับ
สิลองขุดเบิ่งเลย ครับ
โอ้ ขุดเข้าไปจังซี่บ่ครับ
แม่นครับ ขุดเข้าไปประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้ โอ้
คันมันไข่มันก็สิเป็น
ไข่ก็สิเป็น
เป็นร่อน
เป็นร่อน เป็นร่อนนะครับเนาะ
ครับ การเฮ็ดจังซี่มันสิเลียนแบบธรรมชาติได้งามนะครับ
โอ้ เลียนแบบธรรมชาติเลย นี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นกำลังขุดไข่ให้เบิ่งครับ ไข่ตั๊กแตนปาตังก้าโมจีนครับพี่น้องครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ ที่เพิ่นกำลังวางไข่ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ เพิ่นจับคู่กันนะครับ ถ้าเริ่มจับคู่กันบัดใดเพิ่นก็สิโค้มกัน แล้วก็สิออกไข่ครับพี่น้องครับ
นี่นะครับ ถ้าเกิดออกมาแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
โอ้ นี่ครับพี่น้อง สดๆ เลยครับ
ครับ
โอ้ เป็นจังซั่นบ่ครับ
ครับ
โอ้ เป็นร่อนๆ ออกมาเลยเนาะ
เป็นร่อนๆ ทีครับ
ยาวๆ จังซี่เลย
ครับ
โอ้ ถ้าเฮาใส่มือมันก็สิดีแน่ บ่ให้มันหักเนาะ
แม่นครับ ไข่ก็สิออกมางาม
ไข่ก็สิออกมางาม
ครับ
โอ้ ถ้าเฮาเก็บแล้วเฮาก็ไปรองใส่
ตัวนี้ผมเก็บแล้ว ผมจะไปทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง
ทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะครับ
ครับ เพื่อ บางที
ร่อนทรายออกบ่ครับ
แม่นครับ เอาไปร่อนทรายครับ
อ๋อ ให้มีแต่ไข่เนาะ
ครับ
โอ้ พี่น้องเบิ่งครับ เบิ่งครับ นี่ไข่สดๆ เลยครับ โอ้โห ก็ถือว่าถ้าเบิดนี่ประมาณการนี่บ่ครับว่าสิได้
เบิดนี่
จักขีดเท่าใด
ประมาณ ผมว่าได้อยู่ดอก 3 โลอยู่ครับ
3 โล
ครับ ได้อยู่ 3 โลนะครับ
จากทรายมานี่นะครับ
แม่นครับ
ป๊าด พี่น้อง 3 โลได้ครับ เบิ่งเป็นนี่ โอ้
ประมาณนี้
วันนี้ได้สองชุด ไข่ใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับ
ป๊าด
ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้ ทราย แฮงทรายสูง ไข่มันแฮงงามไหมครับ
ไข่แฮงงาม
ครับ
โอ้
แฮงงาม
ทรายสูงไข่แฮงงาม
ครับผม
โอ้ แล้วครับพี่น้องครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ โอ้เฮาก็สิค่อยๆไล่ไปทีละจุดทีละจุด
ครับ
เพราะถ้าเฮาเก็บชุดนี้ไปเบิดแล้วนี่ ใช้เวลาอีกโดนมันได้ค่อย
อีก 3 มื้อ
ชุด อีก3 มื้อก็ไข่อีก
ครับ3 มื้อก็ไข่อีกนะครับ
โอ้
ตั๊กแตนรุ่นหนึ่งมันสิเก็บได้ประมาณมันสิเก็บไข่ได้ประมาณ3 ชุดนะครับ
เก็บได้เรื่อยๆ3
เก็บได้เรื่อยๆ3 ชุด
ชุด
ครับ
ปาดไข่เรื่อยๆเนาะครับมาจังซี่เนาะครับ แล้วพี่น้องเพิ่นเก็บไข่ครับนี่แหละครับ การเก็บไข่ตั๊กแตนปาตังก้าโมจีนครับพี่น้องครับเลี้ยงง่ายครับพี่น้องครับเบิ่งเพียงครับอาหารเพิ่น <laughs> หญ้านี่ก็ เป็นหญ้าจักรพรรดิครับ ก็อยู่นี่ค่อนข้างสิหลายอยู่ครับพี่น้องครับหาง่าย นี่แหละครับพี่น้องเพิ่นกำลังขวดไข่ครับ ตอนนี้ ตลาดเป็นไงครับมีจองมีสั่งมาหรือเปล่าครับ
ตอนนี้ผมผลิตน้ำแทบสิบ่ทันนะครับเพราะว่า
เอาบ่ทันเลยบ่ครับ
ครับผม
ปาด
ตอนนี้ก็ลูกค้ามาจอง ไข่แล้วประมาณ3 ขีดนะครับ
3 ขีดแล้ว
ครับแต่ว่าตัวสดนี่ก็คือผลิต บ่ทันลูกค้านะครับ
โอ้โตสดนี่มีคนมาจองไว้
ครับ
โอ้จองไว้เอาไป ทอดไปกินแล้วบ่ครับนี่
แม่นครับ
ปาด
คอกนี้คนจองหมดแล้วครับ
พี่น้องครับ เป็นตาจวดใส่หม้อกระทะ <laughs> โอ้นี่ครับกำลังดีกำลังมั่นเลยครับพี่น้องครับ ตั๊กแตนปาตังก้าโมจีน ครับพี่น้องครับ โอ้ถ้ามองน้อยๆนี่ก็ เกือบขีดแล้วบ่ครับนี่
อันนี้บ่ทันได้พอขีด
มันนี่ว่าขีดเนาะ
บ่ทันได้พอขีดครับ บ่ทันได้พอขีด เดี๋ยวผมสิมีให้เบิ่งอยู่ขีดหนึ่งสิได้ประมาณตัวใดนะครับ
ครับครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวสิมี พาพี่พาน้องไปตั้งเบิ่งว่าขีดหนึ่งสิได้ประมาณเท่าไหร่นี่ครับนี่
ขีดนึงเป็นซ้ำใดนะครับ
ไอ้ตัวนี้มันไข่มันก็คือมันจะเอาดากแท่ง ลงดินนะครับเนี่ย
โอ้ตัวไหนครับ
เดี๋ยวผม นี่นะครับ ก็คือถ้ามันไข่ปุ๊บ
ผมใครไม่ได้แท่งลงดิน
มันสิแท่งลงดิน
โอ้พี่น้องนี่แหละเฮามาเห็นจ๊ะๆเลยครับว่า
ประมาณนี้ครับ
ตั๊กแตนมันไข่เป็นจังไดแล้วเพิ่นก็เก็บไข่จังไดครับพี่น้องครับ
ตัวเมียจะเอาดากแท่งลงดินแบบนี้ครับนี่
โอ้ผมเนี่ยเดี๋ยว จากแท่งลงดินนะครับเนาะเพื่อให้ปล่อยไข่ลงไป
ครับ แมนครับ
เก็บไข่อยู่ในไส้นะครับพี่น้องครับ
ครับ
สี่แหละครับพี่น้องครับ เลี้ยงตั๊กแตน เลี้ยงง่ายมีรายได้ มีความสุขนำเนาะครับเนาะ
ครับ
<laughs> ใส่ เวลาครับว่างมาสร้างรายได้เสริมนี่แหละครับ เลี้ยงง่ายครับพี่น้องใส่เวลาบ่เกิน2 เดือนครับ ขายโตขายไข่ก็พอมีรายได้ครับพี่น้องครับ
แล้วก็อีกอย่างวิธีสังเกตไข่นะครับนี่ วิธีสังเกตไข่มันจะมีฟองน้ำอยู่ข้างบนนะครับนี่ฟองน้ำตัวนี้ให้เอาออกนะครับตัวที่อยู่ข้างล่างมันก็จะเป็นไข่ของมันนะครับตัวนี้เป็นฟองน้ำครับ
โอ้ฟองน้ำนี่บ่เอาบ่ครับ
ฟองน้ำ ฟองน้ำนี่บ่เอาครับ
บ่เอาเลย
ครับ บ่เอาครับเฮาก็สิเอาออกนะครับ
อ๋อ
ก็สิเหลือไข่
เอาแต่ไข่ล้วนๆเนาะครับเนาะ
ครับไข่ล้วนๆก็สิประมาณนี้ครับไข่
ไข่นี่ถ้าเฮาแพ็คใส่กล่อง มันเก็บได้โดนมันเลยครับ
ผมได้ยินเพิ่นว่า คันแม่นเอาไข่ใส่กล่องแล้วก็แช่ตู้เย็นเอาไว้ช่องพักนี่อยู่ได้โดนถึง6 เดือนเลยเด้ครับ
6 เดือนเลยเนาะครับเนาะ
ครับ
ปาด แสดงว่าเก็บไว้ปีหน้าค่อยเลี้ยงใหม่ก็ยังได้
แม่นครับ
<laughs> พี่น้องสุดยอดเลยครับผม
ตั๊กแตนเลย
เอาละครับพี่น้องครับ
เด้อ
ตอนนี้เพิ่นเคลียร์ไข่เรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วกำลังสิออกมา
ถ้าพี่พาน้องมาเบิ่ง
พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับเลี้ยงตั๊กแตนเลี้ยงแล้วเราต้อง
วิธีอบไข่
ช่วงเวลาเก็บไข่เฮ็ดจังใดนะครับ เฮ็ดจังใดแล้วก็ ตั๊กแตนเนี่ยมันไข่แบบใดนะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่งมาศึกษาเรียนรู้มาเป็นแนวทางครับ เพื่อผู้ใดอยากเลี้ยงก็จะได้รู้วิธีนะครับ วิธีการเก็บไข่การเอาทรายนะครับมาลงให้ตั๊กแตนมาไข่นะครับพี่น้องครับ นี่แหละครับไข่ออกมาแล้วครับ อันนี้เอา เชียร์ไข่เก็บไข่ด้วยมือ นะครับ อันนี้เอาออกมาก่อนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งว่าถ้าขีดหนึ่งเนี่ย
ออกยาก
มันได้ประมาณเท่าใดครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราก็สิมา สั่งให้เบิ่งเลยครับว่าขีดหนึ่งได้เท่าใดครับพี่น้องครับ ออกมาจากมุ้งก่อนครับตอนนี้ <laughs> เดี๋ยวเปิดไลฟ์แต่กระแตนนี่ออกมานำครับโอ้ติดหลังออกมาตัวนึงครับงูบินออกไปแล้วครับ
นี่ก็จะเป็นลูกค้าที่มันมาเบิ่งฟาร์ม ไว้ดีเลย
นี่ก็เอาขึ้นเข้า ในมุ้งนะครับ นี่ก็คือลูกค้าเพิ่นมา
ครับลูกค้าเพิ่น
<laughs> เบิ่งฟาร์มตั๊กแตนนะครับ
มาดู
มาดูมาชมนะครับ
มาศึกษา
มาศึกษา
ลูกค้า สนใจเลี้ยงนะครับเพิ่นก็มาเบิ่งไข่เบิ่งหยัง
สนใจเลี้ยงนะครับพี่น้องก็มาเบิ่งฮอดหม่องว่าสิเลี้ยงจังใดแนวทางเป็นจังใดนะครับ
ครับ
ก็พอดีเลยมาเบิ่งช่วงที่กำลัง
ขุดไข่
ขุดไข่นะพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องเฮาป่านนี้เฮาก็มาเบิ่งการ อบไข่นะครับพี่น้องครับว่ามีขั้นตอนจังใดนะครับหลังจากเพิ่นเก็บมาแล้วนะครับอันนี้คือขีดหนึงแม่นบ่ครับ
อบไข่ ครับ แม่นครับขีดหนึ่งนี่ครับ
ขีดหนึงเนาะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ขั้นตอนต่อไปเฮาเก็บมาแล้วเฮาสิเฮ็ดจังใดบัดนี้
เฮาเก็บมาแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นกระบะในการอบไข่นะครับถ้าเกิดผู้ใดมีไส้ก็ใช้ไส้นะครับ
ครับ
กรณีว่าหาไส้บ่ได้ก็เอาเป็นกากมะพร้าวนะครับ
โอ้
กากมะพร้าวก็ประมาณ เส้นเคิงครับบ่ซั่นก็สองข้อมือก็ได้ครับ
สองข้อมือนะรองก้นเนาะครับเนาะ
ครับ รองก้นสองข้อมือเพราะว่าเวลาน้องออกมาปุ๊บ
อืมครับ
โดยธรรมชาติของตั๊กแตนน้องจะเอาหัวมุดลงดินก่อนนะครับ
โอ้ครับ
วันนี้ถ้าเกิดทรายหรือกากบักพร้าวจังซี่ ถ้าเป็นกากบักพร้าวผมแนะนำว่าให้เอากากบักพร้าวผสมน้ำแล้วก็บีบออกแล้วก็เอามาตำให้มันแน่นนะครับ
ทำให้มันแน่นเนาะครับโอ
ประมาณนี้แล้วก็
้ โรยจังซี่เลยเนาะ
ครับแล้วก็ตำให้มันแน่น
อ๋อทำให้มันแน่น
ครับตำลงไป
อืม โอ้
เพราะว่าเวลาตั๊กแตน
ครับ
นั่น ออกมาแล้วปุ๊บ เวลาตั๊กแตนออกมาปุ๊บมันก็สิโดยธรรมชาติมันก็สิหัวลงดิน
หัวลงดินเนาะครับเนาะ
แล้วก็พอถ้ามาเจอ กาบมะพร้าวแข็งๆที่เราอัดพื้นไว้มันก็สิมุดขึ้นข้างบนเองโดยธรรมชาติของมันนะครับ
คือว่ามันหมดลงรางบ่ได้แล้วมันเจอของแข็งนะครับเนาะ
แม่นครับ ครับ ถ้าเกิดปล่อยให้มันมุดลงล่างเลยมันก็สิตายมันก็ขึ้นมาบ่ได้นะครับ
อืม อันนี้ขึ้นมาบ่ได้เนาะครับเนาะ
จากนั้นแล้วเราก็เอาไข่มาเลี้ยงไว้อย่างนี้นะครับ
ไข่มาเลี้ยงจังซี่เลยนะครับเนาะ
ไข่มาเลี้ยงไว้
ก็คือ
เลี้ยง
เลี้ยงเต็มนี่ก็คือขีดหนึ่ง
แม่นครับขีดหนึ่ง
ขีดหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้ครับพี่น้องนี่เฮ็ดจังซี่นะครับเด้อ เฮ็ดง่ายๆนะครับ
เลี้ยงไว้
อันนี้ก็คือวิธีการอบเฮาเลี้ยงให้เต็มเลยเนาะ
ครับเลี้ยงให้เต็มเลย
เลี้ยงให้เต็มเลย
ให้ว่างเป็นสั้นเดียวอย่าสว่างซ้อนกันนะครับ
โอ้ห้ามซ้อนกัน
แม่นครับ
ขอห้ามคือห้ามว่างไข่ซ้อนกันเนาะครับเนาะ
ครับ มันจะเฮ็ดให้ไข่เสียหายได้นะครับ
เฮ็ดให้ไข่เสียหายได้ ครับพี่น้องครับ
นี่นะครับ
นี่แหละครับ เฮ็ดง่ายๆ ถ้าฮู้วิธีนี่ก็ถือว่าบ่ยากครับพี่น้องครับ แล้วก็เฮ็ดให้ไข่เฮา สมบูรณ์ครับพี่น้อง นี่แหละครับ โรยใส่เลยนะครับเนาะ
พอแต่
เป็นแถว
เต็มเดี๋ยวนี้ปุ๊บอันนี้ ยกตัวอย่างให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับนี่พอแต่เต็มแล้วปุ๊บเฮาก็เอากากบักพร้าวนะครับกากบักพร้าว
อ๋อกาบมะพร้าว
ครับกากบักพร้าวมาห้อยปิดหน้าอีกรอบนึงนะครับ
โอ้มาโรยทับหน้าเนาะครับเนาะ
ครับ ห้อยทับหน้าอีกรอบนึง กากบักพร้าว
โรยทับหน้ารอบนึงเนาะครับเนาะ
ครับ บ่หนาเกินไปแล้วก็บ่บางเกินไปนะครับก็จะปิดไข่ได้กำลังดีนะครับ
อืมครับครับ
นี่นะครับ ปึ๊บ แล้วก็กากบักพร้าวผมแนะนำว่า แล้วเฮาน้ำหดอีกรอบนึงนะครับผมแนะนำว่า บ่ให้แฉะเกินไปแล้วก็บ่ให้แห้งเกินไปนะครับ
อ๋อต้องน้ำโรยพรมหน้าอีกรอบนึง
น้ำพรมหน้าอีกรอบนึงครับ
อ๋อบ่ให้แฉะบ่ให้
แห้ง
แห้งเกินไป
เกินไปครับ
คือพอดีพอดีเนาะครับเนาะ
แม่นครับ แล้วก็หลังจาก แล้วปุ๊บ ผมแนะนำว่าการอบที่ดีที่สุด ก็คือ ให้พี่น้องให้พี่น้องเอาจังซี่นะครับนี่ เอาใส่ลังโฟม
ใส่ลังโฟมเนาะครับ
ลังโฟมปุ๊บจังซี่ คันแม่นเฮามีสอบ คันแม่นเฮามีสอบเฮาก็เอาสอบมาคลุมแต่
เอาสอบมาคลุม
กรณีนี้ผมบ่มีสอบผมก็สามารถเอาถุงดำ
อ๋อใส่ถุงดำเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
ถุงดำครอบเลย
ถุงดำมาครอบไปเลย ครอบไว้
ครอบแบบนี้เลยเนาะครับ
นี่ครับ ครอบแบบนี้ปุ๊บ บัดนี้ให้พี่น้องเอาไปตากแดดตอนเช้านะครับ แดดเช้าๆ แดดประมาณ 7 โมงถึง 8 โมงนะครับ ให้ตากแดดประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่งนะครับ
ครับครับ
บ่เกินนี้
บ่เกินนี้เนาะครับเนาะ
ครับ แล้วก็ให้ตากอยู่ประมาณ 3 มื้อนะครับ
ตากอยู่ 3 มื้อติดต่อกัน
ครับ
จะชั่วโมงหนึ่งถึงชั่วโมงครึ่ง
ครับ
แดดยามเช้าโมงหนึ่งถึง
แม่นครับ
2 โมงประมาณนี้เนาะครับเนาะ
แล้วก็ข้อสำคัญก็คืออย่าตากไว้โดน เดี๋ยวมันสิเกิดปัญหาไข่ฝ่อ ไข่สุกนะครับ มันก็สิเนาะ ตั๊กแตนก็สิบ่ฟัก อันนี้ปัญหาเนี่ยผมเคยเจอมาเองแล้วนะครับ
โอ้ ครับ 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 เป็นปัญหาใหญ่เลยเนาะ
เป็นปัญหาใหญ่เลยครับ สำหรับมือใหม่นี่ต้องพ้อทุกคนนะครับ
โอ้ ครับ พี่น้องเบิ่งไว้นะครับ ผู้ใดอยากเลี้ยงตั๊กแตน นี่ครับ มาเบิ่งแนวทางและคำแนะนำ
ครับ
จากผู้เพิ่นเลี้ยง เพิ่นก็ประสบปัญหามาก่อน
ครับ
นะครับ เพิ่นก็มาเรียนรู้เลี้ยงจนเก็บไข่เพาะพันธุ์ออกมาจนได้ขายมีรายได้ครับพี่น้องครับ
ครับ เมื่อพี่น้องก็เอาไปไว้จังซี่เลย เอาไปใส่คอกไว้นะครับ พยายามให้มันถืกแดดตั้งมื้อเช้านะครับ เอาไปจังซี่ แล้วก็ให้มาเที่ยวเบิ่งกาบบักพร้าวนะครับ อย่าให้มันแห้ง อย่าให้มันแห้งเกินไป คันมันแห้งปุ๊บก็ให้เอาน้ำ แต่ผมแนะนำว่าให้เป็นน้ำจังซี่นะครับ
อ๋อ เฮ็ด
หาเฮ็ดง่ายๆ
อ๋อ เฮ็ดเป็นคล้ายๆ เป็นฮูบัวเนาะ
ครับ ฮูบัวแล้วก็ฉีด
ฉีดพรมๆ ไปนะครับ
ฉีดพรมครับ ถ้าเกิดมันแห้ง
อ๋อ
ถ้าบ่แห้งก็บ่ต้องพรม
ถ้ามีสเปรย์ก็ดีเนาะ
มีสเปรย์ก็ดีครับ
ครับพี่น้องครับ ก็คือว่าเฮาหลังจากเฮาอบ 3 มื้อติดต่อกันแล้ว ครับ เฮาเข้าไว้ในมุ้งจังซี่เลย
ครับ รอให้น้องออก บ่เกิน 7 มื้อครับ ออกแน่นอน
บ่เกิน 7 มื้อก็ออกเลย
ครับผม
กระต่ายออกมาเอง
ครับ
โอ้ นี่แหละครับพี่น้องครับ แนวทางในการ <laughs> อบไข่เลี้ยงตั๊กแตนมือใหม่เบิ่งไว้ครับ
ครับ
ถ้าเบิ่งคลิปนี้แล้วสามารถที่จะเฮ็ดเอง เพาะพันธุ์เอง
ได้เลย
ได้เลยครับพี่น้องครับ โอ้ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอขอบคุณเจ้าของฟาร์มเพิ่นหลายๆ ครับ ที่ให้คำแนะนำแนวทางในการเลี้ยงตั๊กแตนครับ
ครับ ยินดีครับผม
ครับผม สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเนาะใครอยากเลี้ยง
ครับ ครับ
ครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ